วันนี้ฉันก็ ทุกคน วันนี้เราเขไป ทุกคนวันนี้เราแกว่งเปลนะคะ กับลูกชาวบ้านเธอเธอเลยลูกชาวบ้านฉันนี่ไม่ฉันรักพลือนี้ฉันนอนกอดทุกวันเลยนี่เธอ อืม ตัวให้นี่ใจเอิดอีตายนี่ฉันก็ยังรักใช่ไหม อืม ก็ลูกชาวบ้านก็คือลูกชาวบ้านนะเธอน่ารักพลือก็น่ารักปะนั้นแหละ ไอไร มีเสียงในคอหอยแล้วเหรอ เธอเธอแลเด็กสมบูรณ์ฉันนะนี้เหมือนฉันได้เลี้ยงเด็กกัน อืมเหมือนได้เลี้ยงเด็กตัวนึงเลย เธอเธอแลนี่ เหมือนฉันได้เลี้ยงเด็กกันเธอ ไอเด็กนอนเปลโอ้โห ลูกนี้ ลูกนี้ของคุณแม่มาเร็ว ลูกนี้ ลูกชาวบ้าน เรียกลูกนี่ไม่มาเรียกลูกชาวบ้านมาได้มาดีนะเตอนาง น่ารักตามุตามิอ้าวพี่ฉีมาพี่จีพี่จีพี่จี โอ้มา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 ไม่ค่อยอยากเข้าแค่ลูกชาวบ้านทุกคนเออ ลูก <laughs> เดินอ้อมนู้ไอ้ไรอ่ะเธอเธอเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> ไม่อยากเข้าแค่ลูกชาวบ้านเธอเข้าใจไหม <laughs> ดูพี่ชี้จัง อะไรลูกชาวบ้านเธออยู่เพื่อนซ่อมหน้าทางบ้าน <laughs> อืมอยู่เรือเพื่อนซ่อมหน้าทางบ้านเลย ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้นี่เฉียดเดิน ห้างเป็นว่าหนูไม่อยากเข้าแขลูกชาวบ้าน เสนอหน้าแรงมันใจ <laughs> ไหนพี่ชีพี่จีจุดหลอกของคุณแม่อย่าไปเกิดอย่าไปว่ามันแต่ลูกมันไม่ใช่รู้เรื่องมันอ้วนอย่างเดียว นอนกินและนอนอย่างเดียวไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ เก่งอ่ะโบนี่แต่ว่าไม่รอบเผือนเลยดอลล่าบะอาที่นินปุกผุยตัวเต้าเต้าผีซ่อมไม่รอบไก่เลยเมียเนี่ยแต่บ้ารอบเผือนอยู่ที่นินก็ไม่ทำแต่ว่าเผือนไม่ทำมาเฮงถึงน้ำมุกไม่ทำพื้นเลยที่นินก็ไม่รอบไก่เขาไหนดูนี่ปีบ้านี่อ่ะ ถ้าใครเอิดจริงกันไม่อัน ถ้าใครไม่เอิดกันคู่ชนติดฟ้าเลยมึงชัดจริงลูกชาวบ้านยอมรับ <laughs> ไอ้ปุ๋ยก็พัวเยอะแหละคืน อีดำเพื่อน มึงไม่รู้ใช่เลยว่าปีปุ๋ยอันอดีตจากกุ้งมึงไม่ได้ย้ำมันไหนง่ายหรอก ไอ้ปุ๋ยก็พัวแหละคืน <laughs> ก็กับกันถู <laughs> ในเลยที่ได้เป้ไหม ไปเอิดเขามึงว่าปีปุ๋ยอันลมง่ายเออปีปุ๋ยอันจากกุ้งนะ พี่ปุยยันสุดมาก่อนนะเธอถึงจะแก่แล้วแต่ยังมีควันทู่นะเออ <laughs> ทำไมปุ้ยเห็นเด้อนี่ทำไมปุ้ยไอ้ปุ้ยกัดตีตีก็มึงไปเอิดเก้า ไม่ติ